ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดป่าภูทับเบิกนะคะ เราจะต้องจอดรถไว้หน้าลานวัดนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปที่จะถึงตัววัดนี่คือเดินหาหนทางที่จะเดินเอ่อขึ้นเขาให้ได้เบาแรงที่สุดถึงแล้วค่ะ อันนี้เล่นเอาเหนื่อยใช่ย่อยเลย เป็นวัดที่เงียบสงบมาก วัดอยู่ไม่ไกลจากจุดกางเต็นท์ภูทับเบิกนะคะประมาณถึงเจ็ดกิโลได้
หก
ระหว่างทางไปวัดจะต้องผ่านชุมชนชาวบ้านนะคะ ตอนแรกเนี่ยเล่นเอางงเหมือนกันว่ากลัวจะไปผิดนะ เขาว่ากันว่าภูทับเบิกเที่ยวได้ทั้งปี เราก็เลยอยากรู้หน้าร้อนจะมีใครไปเที่ยวบ้าง เรากลัวที่พักเต็มก็เลยเลือกไปวันธรรมดา สรุปแทบจะมีแค่เราเป็นนักท่องเที่ยวคนเดียวเลยมั้ง ตอนแรกตั้งใจว่าจะกางเต็นท์ที่ภูทับเบิก ที่พักและลานกางเต็นท์เงียบมาก เงียบจนน่ากลัว ก็เลยขับรถลงมานอนที่เขาค้อ แต่ก็นะว่าไม่ได้ ตอนขับรถขึ้นลงภูทับเบิก อากาศดีมาก ลมเย็นๆ มีหมอกอ่อนๆ เสียดายที่เรากลัวผี สรุปสรุปสรุป ภูทับเบิกเขาค้อเที่ยวได้ทั้งปี แต่ถ้ามีเพื่อนไปด้วยจะดีกว่านี้ และสามารถไปเที่ยววันหยุดได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวคนเยอะ ขนาดเราลงมานอนที่เขาค้อยังเหมาลานกางเต็นท์เลยนะทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ